เข้าไป ตำเองก็เป็นตลอด
อืม มันเคยคืนนึง
คือคือยังกินมาไง
มันแม่น
ใส่หดในหมดเลย
แม่นบ่นี่ แม่นแม่นอันนี้อยู่บ่ ฮะ แม่นอันนี้อยู่บ่แม่นอันนี้อยู่บ่
ไปไหนไปยัง
แม่นอันนี้อยู่บ่
อันนี้รัดเงินเดียว
ว่ามีสายอันนี้
เอาเอาไปบนสายได้ล่ะ
มีบ่มีจังเลย
บ่หมุนเป็นน้ำแผลเด้อ
เอาดูกด เอากดอยู่ได้เหรอ ปรุงไหม
กินแล้ว ไปแล้ว ห้องนุ่มเลย
เออ
แก่สมท่าน
อืม
จังหวะจริงยังหวะ
แก่สมท่าน
เอามาปรุงไหม
ผมพี่นะ
ปรุงปรุงปรุง
ผมแม่เจ้า
มาเร็ว
ปุ๊บปุ๊บ หาว่าเถอะเว้ย
อืม
กำมันท่านละเอียดอยู่
เออตำต่อเลย
เนาะ ตัดใหม่อีก
ไม่บ่ โทรหาเรากัน หาเจ้าของไม่
เลย
ข้อมูลภาษี
ไม่อีก พอแล้วมั้ง แก่สมยาก มันนี่มาบ่ใช่หรอ
อ๋อ เนี่ย ใส่อีกแหน่ปลาแดก ใส่หน่อย รสดีด้วยนั่น เอ้ยเห็นส้นรสดิ
ใส่ไรแซ่บไร
อืม เออน้ำตาลใส่ลงไป
พ่อ
อืม ใส่ลงไปรสน้ำตาลนั่นมันเผ็ดได้บ่พริก
อืม
อ่า
จะเสี่ยงหมดเลยนะ
ใส่ไรมันใส่กะทิมัน
อืม น้ำปลาใส่ลง
อืม ลองชิมก่อน บ่วงกับบ่มากบ่
อืมเอาท่านเดี๋ยวมา
ลองชิมกันนะ
ใช่ไหม ซิมรสเอาพูดตามมาซิมรส
อืม
เป็นไง
ปาด
ทาน
ปาด
ฝาดคือว่าไอ เขาเอากินว่าไอเป็นปอบเลย
โอ้ เปรี้ยว
ใส่ตะไคร้แล้วบ่
ใช่เหรอ
ลองชิมมันกันนะเจ้า
อืม
ใส่หมูยุ่มหลายบ่วะ
ผม
หึ
กินเป็นนัวเนาะ
ให้ไปอย่างนี้
บูเปรี้ยวแห้ง
อืม
มันคือมือสั่นเลย
อืมให้มันน้ำปลาน้ำ เออ
มันไม่ได้ถอนหรอวะมือสั่น
อืมนี่
ครูไปเก็บมาโยโยที่ไหนมา
ไปส่ง
โต๊ะโต๊ะนะเหรอ
ไปส่งของไปเจอก็เลยปีนเลยครับ เจ้าของเขาบอกเก็บเลย
กี่กี่ได้อ่ะ
ใช่ไหม
นัวนัวแล้ว
ไม่ทำอะไรกันไม่นอน
เที่ยวเฉย
เนี่ยเฮีย
อืม
เราจะเรียกไปหาไอ้ลินอยู่ด้วย
ได้ละ อืมครับ
เอาตังค์มาคืนมันเหลือกี่บาทไม่รู้ อันนี้เห็นรถเดินไปเอารถใหญ่เห็นรถอะไรเดินก็มา ใครมาวะ
บอกออก
อืมนั่นแหละว่างไหมครับอืม ไม่เป็นไรหรอก
ที่
อืมเดี๋ยวเขาบอกหัวต่ำกล้วยแล้ว
ห้องก่อน